สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมฤดีทองอ้วน รหัสนักศึกษา หนึ่งสองเจ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิติทัศน์ สุโพรหัสนักศึกษา สองศูนย์หนึ่ง ครับ
สวัสดีครับผมนายพนุศักดิ์ ของแก้วครับรหัสนักศึกษา สองศูนย์เก้าครับ อ่าวันนี้เราจะมาเมาส์
ครับผมมา
เรื่อง
ใช่ค่ะ
เอ่อคลิปของคุณจีน่าใช่ไหมครับที่อาจารย์ให้
ครับผม
ใช่ค่ะ
ไปดูมา
ใช่ครับผม
แต่มันเป็นยังไงนะครับ
ก็เขาจะพูดเรื่องนะครับผมเอ่อสัญลักษณ์มือนะครับผม
ครับผม
ก็จะมีอะไรบ้างครับผม
สัญลักษณ์มือนะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเอ่อ question mark นะคะสำหรับคนที่เวลาที่เราขอเรื่องอะไรนะคะแล้วอยากให้เป็นจริงนะคะ ชาวอเมริกันนะคะ ก็จะแสดงสัญลักษณ์มือแบบนี้นะคะ
อย่างเช่นนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเออขอให้สอบได้เกรดสี่นะครับผมเออขอให้รวยๆครับวันนี้ขอให้รวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับผม
ใช่ค่ะก็จะแสดงสัญลักษณ์มือแบบนี้นะคะ
อืม <laughs> ต่อไปนะผมก็จะเป็นเอ่อการที่เราเห็นบ่อยนะครับนะในคนไทยนะครับผมก็จะมีบ้างนะครับผมเป็นบางส่วนนะครับคือสัญลักษณ์แบบนี้ครับผมเออสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบว่า
อันต่อไปค่ะ
เงินเงิน
เออขอขอตังค์หน่อยประมาณนี้ก็เงินหลาเงินหลาเอออะไรประมาณนี้นะครับผม
เรื่องเงินเงินทองทอง
ครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นแค่เรายกตัวอย่างมาให้ดูครับจากที่
เป็น อ่า
ถูกต้องค่ะ
เราไปดู ครับต่อไปจะเป็นเรื่องเอ่อคำพูด
ต้องห้ามของชาวอเมริกันนะครับผมคำพูดต้องห้ามนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคำพูดที่เราไม่ควรพูดเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการเหยียดหรืออะไรต่างๆของชาวต่างชาติค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ไว้มากๆเลยนะคะ
นะครับผมก็ผมก็จะยกตัวอย่างเช่นนะครับผม nigger แล้วก็
อ่ะ
นิก้า
nigger nigga
นิก้า
nigger nigga นะคะ
เออ nigga คือไม่พูดอย่างยิ่งนะครับผมคือคือถ้าเราพูดนะผมก็จะเป็นเหมือนเออเราไปเสียดสีเขาว่าเขาตัวดำอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะไม่ได้เลยนะครับผมแล้วจะคุ้มตาดำเอา
อืม
<laughs> คุ้มตาเขียว <laughs> นะครับผมก็ไม่ได้นะครับผมเออต่อไปครับผมก็เป็น fuck ครับผม
เออใช่คำนี้คือไม่ควรพูดอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเป็นคำหยาบมากๆนะคะซึ่งคนไทยส่วนมากก็จะเอามาใช้แบบบริบทเวลาพูดกับฝรั่งซึ่งคำนี้นะคะถ้าเราพูดออกไปก็คือฝรั่งเขาจะโกรธมากๆนะคะซึ่งมันเหมือนเป็นการดูถูกและเป็นคำด่าที่ร้ายแรงของเขาเลยทีเดียวค่ะ
เออ อืม
Hello motherfucker
ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นคำว่าเออสลัดนะครับผมคือมีความหมายว่ายังไงครับผมสลัด
แต่ถ้าถ้าเป็นบ้านเราก็คือ
อันนี้ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ
โอเคครับผม
ก็คือมันจะเป็นเกี่ยวกับว่าเหมือนคำว่าสลัดเนี่ยนะคะในของประเพณีของชาวอเมริกันนะคะก็เหมือนกับว่าเราไปด่าผู้หญิงว่าคนนั้นเป็นกะหรี่หรือว่าชอบนอนกับผู้ชายคน
นั่นนะครับ
อื
อื่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะคำว่าสลัด
ม อืม อืม
แล้วก็อีกคำหนึ่งที่เกี่ยวกับผู้หญิงเลยคำว่า cunt นะคะ เป็นคำที่เป็นเหมือนคล้ายๆว่าอวัยวะเพศของผู้หญิงนะคะ เหมือนถ้าเกิดเราพูดคำว่า cunt ก็จะเหมือนไปด่าเขาค่ะ ก็ไม่ควรพูดเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วครับผมนะครับผมวันนี้ก็จะสรุปนะครับผม
พอแค่นี้ครับเพราะว่าสรุปก็คือว่า
ครับผม
วัฒนธรรมของคนไทยกับของชาวอเมริกันเนี่ย มีอะไรที่คล้ายกันบ้างนิดนึง หรือไม่ก็อาจจะไม่คล้ายแต่ว่าคนไทยไปเอามาใช้อย่างเงี้ยครับเหมือนท่าเงิน นี่
ใช่ครับผม
ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าใช่
คนไทยเขาใช้น่าจะเลียนแบบจากอเมริกัน แล้วก็พวกคำพูดนะครับ
อืม
Hello motherfucker
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้ไว้อย่างยิ่งนะคะเพราะว่าความแตกต่างของวัฒนธรรมระหว่างอเมริกันแล้วก็ไทยนะคะ
ครับผม
มีความใกล้เคียงกันแล้วเราควรที่จะรู้ไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ไปศึกษาในต่างประเทศ หรือว่าเราต้องพบปะกับคนต่างประเทศนะคะ ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราก็จบไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม